ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมวันนี้เราจะมาพูดถึงรถ SUV สุดหรูที่หลายคนยก ให้เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือระดับบนท้องถนนรถ ที่ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่คือภาพลักษณ์ตัวตน และตัวแทนความสำเร็จของผู้ครอบครองนั่นคือ Mercedes-AMG G63 รุ่นปี 2025 รุ่นที่ยังคงรักษาตำนานของ G-Class เอาไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มความล้ำสมัย เทคโนโลยีใหม่ สมรรถนะที่ดุดันและงานประกอบที่มีความประณีต ในทุกรายละเอียดสำหรับราคาในประเทศไทยนั้นแล้ว แต่สเปค และผู้นำเข้าโดยราคาจะอยู่ประมาณช่วง 18 ถึง 25 ล้านบาท ซึ่งเป็นระดับราคาที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์สุดหรูความพิเศษ และความเป็นไอคอนแห่งวงการรถยนต์อย่างแท้จริง Mercedes-AMG G63 เป็นรถที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 40 ปีจุดเริ่มต้นของมันไม่ใช่รถหรูในเมืองแต่คือรถสำหรับภารกิจทางทหารในพื้นที่ทุรกันดารโครงสร้างตัวถังแบบบ็อกซ์ทรงเหลี่ยม จึงไม่ใช่เพียงดีไซน์เพื่อความแตกต่างแต่มาจากความจำเป็นในการใช้งานจริง และเมื่อเวลาผ่านไป G-Class ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งความหรูหราและความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนกลายเป็นรถของเหล่าผู้บริหารนักธุรกิจเซเลบริตี้และผู้ที่ต้องการความโดดเด่นแบบไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจ ในรุ่นปี 2025 งานดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์เดิม แต่มีการปรับรายละเอียด ให้ดูทันสมัยขึ้น โดยยังคงเส้นสายทรงเหลี่ยมที่แข็งแรงไฟหน้าแบบเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ชุดกระจังหน้า Panoramic Corner ที่สะท้อนความเป็น AMG อย่างชัดเจนซุ้มล้อขนาดใหญ่ และยางความหนาให้ความรู้สึก พร้อมลุยในทุกสภาพถนนเส้นสายแนวตั้งและโครงสร้างตัวถังที่มี ความแข็งแรงเป็นพิเศษนั้น ไม่เพียงเพื่อความสวยงามแต่ยังสร้างภาพลักษณ์ว่า G63 ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับโชว์แต่มัน พร้อมเดินทางไปได้ทุกที่แม้จะเป็นภูเขาหรือทะเลทรายในอีกซีกโลกหนึ่ง เข้าไปภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงความเป็น Mercedes-Benz ระดับสูงสัมผัสที่ผสานความทันสมัย และความหรูหราอย่างลงตัววัสดุที่ใช้ตั้งแต่หนังแนบหนังแบบเฉพาะของ AMG ลายตะเข็บคู่พวงมาลัย AMG Performance และการตกแต่งด้วยอลูมิเนียม หรือคาร์บอนไฟเบอร์ตามสเปคที่เลือกหน้าจอคู่แบบ MBUX พร้อมระบบสัมผัสและการสั่งงานด้วยเสียงระบบเสียง จาก Burmester ที่ให้มิติเสียงที่สมบูรณ์แบบปรับแสงในห้องโดยสารด้วย Ambient หลายๆสี เพื่อให้บรรยากาศภายในรถไม่ใช่เพียงสถานที่นั่งแต่เป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ระดับพรีเมียมทุกครั้งที่คุณขับ ทางด้านสมรรถนะ G63 ปี 2025 ยังคง ใช้เครื่องยนต์ V8 Bi Turbo ความจุ 4.0 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 577 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อม Differential Locks ทั้ง 3 ตำแหน่ง ซึ่งทำให้มันสามารถขับผ่านภูมิประเทศที่ท้าทายอย่างโคลนหิมะหิน และทะเลทรายได้ตามแบบฉบับของรถออฟโรดระดับตำนานแต่สิ่งที่ทำให้ G63 แตกต่างคือรถคันนี้ ไม่ได้ให้ความรู้สึกหนักอึดอย่างที่หลายคนคิดช่วงล่าง AMG Ride Control ถูกปรับแต่งมาให้แม่นยำควบคุมได้ง่ายการส่งกำลังของเกียร์9 สปีดรวดเร็ว และลื่นไหลทำให้ก่อ หาระขับบนถนนในเมืองหรือต่างจังหวัดรู้สึกมั่นคง และเต็มไปด้วยพลังแม้จะเร่งแซงบนทางด่วน ด้วยความเร็วสูง ก็ยังคงให้ความมั่นใจไม่มีอาการโยนจนรู้สึกไม่สบายตัว สิ่งที่หลายคนหลงรักใน G63 คือเสียงของเครื่องยนต์เสียงคำรามทุ้มลึกในโหมดสปอร์ตที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความเร้าใจ และความเป็นเจ้าถนนท่อไอเสียแบบ AMG Performance ไม่เพียงเป็นอุปกรณ์ทางวิศวกรรม แต่เป็นตัวแทนอารมณ์ของรถทั้งคันบางครั้งแม้แค่สตาร์ทรถ และได้ยินเสียงเครื่องคุณจะรู้สึกถึงความสุข และความมั่นใจ โดยไม่ต้องขับไปไหนไกลเลยด้วยซ้ำ ความพิเศษอีกอย่างของ G63 คือภาพลักษณ์ต่อผู้คนภายนอกคนที่ขับ G63 ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเกี่ยวกับตัวเอง เพราะรถคันนี้บ่งบอกทุกอย่างอยู่แล้ว มันเป็นรถที่คนมองแล้วรู้ทันทีว่าเจ้าของคือคนที่มีมาตรฐานชีวิตที่สูงมั่นใจในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องอวดอะไรเพิ่มเติมมันเป็นความหรูหราแบบเงียบขรึมไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่กลับโดดเด่นโดยธรรมชาติ สรุปแล้ว Mercedes-AMG G63 2025 คือการรวมกันของประวัติศาสตร์ สมรรถนะการออกแบบงานประกอบและความหมายเชิงสัญลักษณ์ ที่ไม่มีรถคันไหนเลียนแบบได้ราคา 18 25 ล้านบาทอาจจะดูสูงสำหรับบางคนแต่สำหรับผู้ที่เข้าใจคุณค่าของมันจะรู้ว่านี่ ไม่ใช่การซื้อรถแต่คือการซื้อภาพลักษณ์ความภูมิใจ และสิทธิพิเศษ ในการเป็นหนึ่งในคนที่ได้ขับรถระดับไอคอนของโลกคันนี้ และนี่คือทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้หวังว่าจะทำให้คุณได้รู้จัก G63 ในมุมที่ลึก และมีความหมายมากขึ้น หากคุณชื่นชอบการนำเสนอแนวนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ